งัดเอา โอ้ย สาวฝนเห็น โอ้ย พี่น้องเห็นบ่ สองตัว หอยจูบ จ้ะ <laughs> ตัวนี้มื้อนี้จังได้แฝดของแท้จ้ะ โอ้ย หน่วยซ้ำกัน โอ้ย เต็มกำจ้ะ จ้ะ ถอดเอา ถอดเอาเลย โอ้ย พี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 66 จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สาวฝนกับพาพี่พาน้องมาขัวหอยคือเก่าจ้ะ มาหมายเก่านี่แหละจ้ะ ทางนาจะรวย มาลุ้นนำกันว่าสาวฝนสิได้สิหมานบ่จ้ะ มื้อนี้ไปกันเลยจ้า จ้ะพี่น้อง มื้อแรกแห่งหมานของเฮาจ้ะ ของมื้อวันที่ 22 จ้ะ นี่ สาวฝนเปิดไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะ อีกหน่วยหนึ่งจ้ะ โอ้ย อ้วนๆเลยจ้ะ จ้ะ หน่วยใหญ่คือเก่า อ้วนคือเก่า อันนี้สามจ้ะพี่น้อง หน่วยหอย นี่ โอ้ย หอยกาบจ้ะ โอ้ย เสียดายเลยจ้ะพี่น้อง เน่า นี่จ้ะ นี่ โอ้ย เขียด เอานี่สิได้พอหมกอยู่จ้ะเขียด สาวฝนบ่ได้เอา พี่น้อง คั่วๆไว้ พี่ เอาได้อยู่เลยจ้ะ เต็มอยู่ โอ้ จูบ พี่น้อง หอยจูบ หอยแห้ง เชอรี่ ดูที่บ่เอาจ้ะ จับมาจ้ะพี่น้อง โอ้ย จ้ะ งัดเอา โอ้ย สาวฝนเห็น โอ้ย พี่น้องเห็นบ่ สองตัว หอยจูบ จ้ะ นี่อ้วน โอ้ย ตัวน้อยสาวฝนสิปล่อยลงน่ะ จ้ะ อ้วนดีอยู่จ้ะ พี่น้องสะออนเลยจ้ะ พอได้ โอ้ย พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะ เอาได้อยู่ โอ้ย โหดจ้ะ โอ้ย พี่น้อง ตะลูกเพิ่น หาเขียนเมินจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ไปสูกเอาอย่างได้หลายอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ เอาหน่วยสวยๆ พี่น้อง หอยจูบใหญ่ ลุ้นกันเป็นบ่จ้ะ โอ้ เป็นอยู่ สามจ้ะหม่องนี้ โอ้ย โอ้ย จ้ะ จ้ะ พ้อฮังเชอรี่จ้ะพี่น้อง จ้ะ ถือบักหอยใส่เนาะ เอาทุกหอยเลยจ้ะสาวฝนมื้อนี้ ว่าหมดหน้าขัวแล้วเนาะจ้ะเนาะ มีแต่สิแล้ง หากินยากจ้ะ ไว้กิน เก็บไว้กินหน้าแล้ง ฝนมาเร็วก็ได้เก็บเห็ดเร็วจ้ะพี่น้อง ถ้าลุ้นถ้าชมสาวฝนว่าปีนี้สิได้เห็ดอีหยังแหน่จ้ะ ว่าสิพาไปไม้ใดแน่จ้ะปีนี้ โอ้ย พี่น้อง สะออนหอย เพิ่นจ้ะ อ้วนๆ จูบกันเอาจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง หอย
เฮาเอาไปต้มหัวเหลืองหัวอ้วนดีเนาะจ้ะ
แม่นจ้ะ ถ้าเอาไปต้มแล้วอยากให้ขาว คั้นเกลือจ้ะพี่น้อง แกะหัวคั้นเกลือ บีบบักนาวใส่จ้ะ ขาวจูนพูนเลยเด้อจ้ะ เป็นเนื้อกรอบๆจ้ะ หอยเขาไง กรุบๆดีจ้ะ โอ้ย ไป โอ้โหจ้ะ เอายากแน่จ้ะ หนานี่เกณฑ์ แล่นไกลพุ่น สูง จ้ะ จ้ะ เป็นหอย โอ้ มันสิเอาอยู่จ้ะ ไว้ก้อยเจ้าของ เกือบแตก นี่จ้ะ กาบจ้ะ อยู่เทิงพี้ละจ้ะ นี่ สองจ้ะ ลูกเพิ่นเฮาสิบ่เอา ลูกน้อยแฮง งามอยู่จ้ะ ขุดเอาพี่น้อง แก่นจ้ะพี่น้อง โอ้ หอยกาบยาวๆ <laughs> พันธุ์ใดเนาะจ้ะนี่เนาะ
ใหญ่แฮงแล้วจ้ะ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยจ้ะ หอยเด้อจ้ะ ใหญ่ยาว <laughs> โอ้ย ตัวนี้เน่า
โอ้ย
โอ้ย พันธุ์ใดจ้ะพี่น้อง นี่ สาวฝนเห็นอีกแล้ว อึ๊บ นี่
ใส่เดียวกันเลยเนาะจ้ะ
แม่นจ้ะ กำลังขืบด้วยจ้ะพี่น้อง เห็นพอยังเนาะบัดนี้ โอ้ หอยจูบก็มี
เอาเลยจ้า
จ้ะ โอ้ย พันยาว
คนขุดนี่ได้ยินแต่เสียงหอบจ้ะพี่น้อง
อยู่เลยแค่ ตื่นไปเทิงเพิ่นจ้ะพี่น้อง โอ้ย ปันไหนฮะ กบโหลด
ดี
ใส่เนาะ
โอ้
หันไว้แล้วจ้ะพี่น้องเนาะ บ่เห็นแล้วจ้ะ ที่ไหน ที่ไหนก็คือ นี่จ้ะ อุ้ย
หืม
พี่น้อง ฝนพูดเอาถุงหอยแยงมานะ จีน่ายแดนแตกสวดๆอยู่ จีหลีจีน่ายแม่จ้ะ สาวฝนเอาโตเพิ่นเบิ่ง โอ้ จับทันมาเนาะจ้ะพี่ เอาหอยดีกว่า <laughs> ไวแฮง นี่ โอ้ย พี่น้อง อากาศมันพันยาวเลยจ้ะ พี่ พี่
อึ๊บ แถมอยู่ลึกเนาะจ้ะ
แม่น ลึกแบบบ่ธรรมดาเลย นี่ หูจงโป่งเลยจ้ะ นี่อีกจ้ะพี่น้อง นี่จะหูหอยกาบ ประมาณนี้บ่เป็นหยังจ้ะ โอ้ เป็นหน่วยสั่นเนี่ย <laughs> เออ ได้ยาวๆอยู่เลือกแค่ สวัสดีจ้ะ โอ้ย พันยาวพี่น้อง พันยาว โอ้โห แท้ เอ้า เอ้า เกือบลงน้ำ ตาสาวฝน พันโผห่างกันอยู่จ้ะ แต่ฉันดูขุดก็มีเรื่อยๆ นี่จ้ะ สอง นะ ตัวนี้เงา อยู่หม่องเขือกดินจ้ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง สาวฝนใส่เบิ่งอีก <laughs> ตัวนี้มื้อนี้จังได้แฝดของแท้จ้ะเพิ่น โอ้ยหน่วยซ้ำกัน
แม่นอยู่บ่จ้า
แม่น
แฝดสาม
ซ้ำกัน เอ้า โอ้ยพี่น้อง พอแล้วจ้ะ พอแล้ว โอ้ยเน่า จ้ะ โอ้ย สะอาดเลย หอยกาบอยู่ แต่ว่าหอยจูบบ่หลายจ้ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง นี่ สาวฝนเปิดไว้ให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ โอ้ย เต็มกำจ้ะ เชอรี่ โอ้ย หน่อยๆ ทิ่มจ้ะ ทิ่มลงน้ำ พี่น้อง สะออนแฮง จ้ะ นี่ โอ้ย จ้ะ พี่น้อง โอ้ หอยกาบเลยจ้ะ อยู่เหลือแข็งจ้ะ สับตัวตายแล้วปะเนาะ พี่น้อง สาวฝนสับดีๆ นี่ พี่น้อง ข้างใต้มีอีกจ้ะ โอ้ พี่อีกจ้ะ โอ้ย หลายแต่เน่า เน่า พี่ก็เป็นอยู่ พี่จ้ะ โอ้ เอาได้อยู่จ้ะ โอ้ย สับเลยพี่น้องจ้ะ มันอยู่หลายๆ ใส่มา ตัวนี้สับ พี่จ้ะ เห็นมันบ่ จ้ะ เป็นบ่เนาะพี่น้อง อยู่เลิกพี่ ไปเด้อจ้ะ มื่น นี่จ้ะ เพิ่นยาวแฮง เชอรี่จ้ะ พี่ พี่ เลือกๆ พี่ โอ้ สอง สามจ้ะ เพิ่นยาวแฮง โอ้ย อึ๊บ โอ้ย พี่น้อง มื่นแฮง เพิ่นแห้งบ่ทันดีปานใดจ้ะ อึ๊บ จ้ะ ใส่น้องมัน เป็นดินเหนียวพี่น้อง เป็นดินทรายสิเอาง่ายกว่านี้จ้ะ พี่ จ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง นี่ เอาตัวมันเอาได้ก่อนจ้ะพี่ โอ้ย ที่คักๆจ้ะ โอ้ย หน่วยหอย
หอยกาบยักษ์บ่จ้ะ
แม่น ทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้อง แต่ว่าผู้ขัวนี่เศร้า <laughs> แกนแห้ง อยู่ในกาบไม้ ฮากไม้
ให้เบิ่งในกะต่าจ้ะบัดนี้
ตาที่สองแล้วนะจ๊ะนี่
แม่นจ้ะ มีแต่หน่วยยักษ์ๆเนาะจ้ะ
หน่วยยาวๆ โอ้ เกือบแล้วสาวฝนนี่ จ้ะ ถอดเอา ถอดเอาเลย โอ้ย พี่น้อง โพดโพด พี่จ้ะ ไกลๆ พี่ พื้นที่คับแคบเด้อจ้ะ มือกล้องมานำบ่ได้ มีหอยจูบพร้อมพี่น้อง นี่ โอ้ย ซูนกล่องก็โทษจ้า อันนี้ไม่หักให้เอาบ่ได้จ้ะ เอาบ่เอาเพิ่น จ้า สาวฝนพามาสรุปยอดหอยมื้อนี้จ้ะพี่น้อง มาเบิ่งยอดหอยสาวฝนจ้า หมานสองตาคือเก่าจ้ะพี่น้อง กะตานี่เป็นหอยเชอรี่ หอยจูบจ้ะ กะตานี่หอยกาบล้วนจ้ะ มื้อนี้เปลี่ยนความหมานมาหมานหอยกาบมาจ้ะพี่น้องจ้ะ มีแต่ตัวยาวๆจ้ะ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดนี่ด้วยจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะพี่น้อง ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสิเป็นการหาอยู่หากินอีหยังให้พี่น้องเบิ่งอีกจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้สาวฝนขอกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า